เอาไปผัดน้ำมันหอยค่ะ
แมนผัดน้ำมันหอยแซ่บ ไม่งั้นก็ไปลวกหวานมาก แต่ผัดน้ำมันหอยนี่แหละอร่อย
เข้าไปใส่วะ
โอ้โอ้
สีขา
เอาไปผัดน้ำมันหอยค่ะ
แมนผัดน้ำมันหอยแซ่บ ไม่งั้นก็ไปลวกหวานมาก แต่ผัดน้ำมันหอยนี่แหละอร่อย
เกษตรพอเพียงค่ะ
หนึ่งกอ กินได้ทั้งหมู่บ้าน
แห่งเด็ดแห่งแตกเนาะ
เออยิ่งเด็ดยิ่งแตกโอ้ยเนี่ยเพลี้ยขึ้นมันเนี่ยเสียดายว่ะยอดใหญ่มากเลยนะเนี่ย ยอดอย่างอวบอ่ะ
ฟังจากเสียง กรอบมาก อวบมาก
อวบและกรอบ
ดังเปาะเปาะเลย พุ่นฟังพุ่นเหรอ
ฝั่งนี้ไม่หมดเลย นี่มีแต่ยอดสวย
เดี๋ยวดูอวบเงินเลย ปาดยอดเลยไหมคืองามค่ะ
ๆดูดิ
ดูสิ ยาวมากคุณ อ่อนซ่อนเนาะ
อ่อนมากอ่ะ
อ่อนซ่อนเนาะ อ่อนขนาดค่ะพี่น้องคุณนะ เป็นคะน้าแม็กซิโก ผักไทยย่าวะ
ถูกมาใส่เลย
ไปแล้วค่ะ
ไป กำแล้ว งามอยู่เด้
งาม
ผัดแซ่บคือหยังบัดนี้
ไอ้เสียงผัดวะผัดกินมันปะ
อืม
จะให้จังกินแน่
ผัดน้ำมันหอยนี่อร่อย
ผัดน้ำมันหอยคือว่าเนี่ย ผัดใส่หมูก็ได้
ผัดใส่กุ้ง เนาะ
อืม
เหมือนผัดไอเนี่ยเหมือนผัดยอดไอหน่อไม้ฝรั่ง
ลวกกินซื่อๆก็ยังลวก
ลวกหวานลวกอันนั้นเคยกินหวาน
อืม
สวยนะนะ นี่แล้ว
ยุงกัด
อุ้ย ออนไลน์
ยิ่งเด็ดยิ่งแตก แต่ก่อนพุ่มนิดเดียว ได้ทุกยอด
อวบเนาะ อวบแล้วก็ยาวค่ะ ไปพอและละ
เราจะกินไม่หมด